วิธีการที่ครูจะให้นะก็คือ ให้คุณเปิดเพลงคลาสสิก แล้วก็ ทำตอนที่คุณสะดวก ก่อนนอน หลังตื่นนอน ระหว่างวัน ก่อนนอน หลังตื่นนอนระหว่างวัน ยิ่งคุณสร้างขึ้นความถี่ในการขอบคุณและซาบซึ้งใจมากแค่ไหน คุณจะยิ่งดึงดูดค่ะ ยิ่งคุณสร้างขึ้นความถี่ของการ ซาบซึ้งใจ ขอบคุณกตัญญูมากแค่ไหนคุณจะยิ่งดึงดูดมัน นะคะเพราะฉะนั้นการขอบคุณมันคือการสร้างสภาวะใจของการได้รับ เป็นผู้รับ และนั่นจะไม่ทำให้คุณรู้สึกขาด หรือรู้สึกแย่นะคะ เปิดเพลงคลาสสิกเบาๆเพื่อกล่อม จิตใจคุณ ขอบคุณเงิน ที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันได้รับประสบการณ์มากมายในวันนี้ ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันเป็นลูกกตัญญู ที่ทำให้ฉันได้ ตอบแทนพระคุณบิดามารดา ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันนั้นเติบโตอย่างมีคุณภาพในวันนี้ ขอบคุณเงินทุกบาทเลยนะ ที่ทำให้ฉันได้กินของอร่อยอร่อย ขอบคุณเงินทุกบาทเลยนะ ที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณเงินทุกบาทเลยนะ ที่ทำให้ฉันได้ต่อยอดการศึกษาให้กับลูกของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทเลยนะ ที่ทำให้ฉันได้ เดินทางแบบง่ายๆสบายๆขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย ขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน ได้เติมเต็มคนที่ฉันรัก พาเขาไปเที่ยว พาเขาไปใช้ชีวิต พาเขาไปกินของอร่อยๆขอบคุณเงิน ที่ทำให้ฉัน ได้ใช้ชีวิต จนถึงวันนี้ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันขอบคุณเงินนะขอบคุณ และฉันรู้ว่า เมื่อฉันมีเงินมากขึ้น ฉันจะยิ่งได้ใช้ชีวิตที่เต็มที่มากขึ้น เมื่อฉันมีเงินมากขึ้น ฉันจะได้ช่วยเหลือ คนที่ฉันรัก ฉันจะได้ช่วยเหลือผู้คนมากมาย และฉันรู้ว่า การเงิน เงิน จะเข้ามาขยายตัวตนที่ดีของฉัน ฉันรักในการแบ่งปัน ฉันรักในการช่วยเหลือผู้คน ฉันรู้เลยว่ายิ่งฉันมีเงินมากแค่ไหน ฉันจะช่วยเหลือผู้คน ฉันจะดูแลคนที่ฉันรัก และสิ่งสำคัญ ฉันจะได้ตอบแทนพระคุณ ตัวของฉันเอง ฉันรู้ ว่าเงิน จะเข้ามาเกื้อกูลชีวิตของฉันอย่างมากมายมหาศาล ฉันรักเงิน เงินรักฉัน เงินคือเพื่อนรักของฉัน เงินคือครอบครัวของฉัน ยิ่งฉันมีเงินมากแค่ไหน ชีวิตของฉัน จะถูกเติมเต็ม และความสุข ก็จะขยายกว้างไปถึงผู้คนมากมาย ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันคือแม่เหล็ก ดึงดูดความเหลือเฟือ ซื้ออะไรก็ได้ กินอะไรก็ได้ และจากนี้ชั่วนิรันดร์ ฉันกับเงิน เราคือเพื่อนรักกัน เงิน คือครอบครัว ของฉัน ฉันรู้สึก เหลือเฟือมากๆ ขอบคุณ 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 คำว่า ขอบคุณเงินที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต เป็นคำมหัศจรรย์นะคะ เป็นคำมหัศจรรย์มากๆ ใช้คำนี้ ให้มันตราตรึง หัวใจของคุณ เพราะว่าหลายๆคน คุณไม่ซาบซึ้งใจ ในเงินที่คุณได้รับ คุณไม่เคยขอบคุณ เงินที่คุณได้รับ คุณจึง ไม่ได้รับมันอีก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะครูอยากให้ทุกคน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม จงขอบคุณ ซาบซึ้งทุกจำนวนที่คุณได้รับนะคะ แล้วเมื่อคุณโปรแกรมตัวเองเสร็จแล้ว ครูเอวาอยากให้คุณ ทิ้งความรู้สึกนี้เป็นความรู้สึกสุดท้าย ก็คือ ฉันรู้สึก เหลือเฟือค่ะ พิมพ์คำนี้ให้ครูเอวานะคะ พิมพ์คำนี้เพื่อตัวคุณนะคะ ฉันรู้สึกเหลือเฟือ ฉันรู้สึก เหลือเฟือ แล้วเมื่อคุณออกไปใช้ชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบใดก็ตาม จงบอกกับตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันรู้สึก เหลือเฟือ ฉันรู้สึกเหลือเฟือ ฉันรู้สึก เหลือเฟือ แล้วครูสัญญากับคุณ เมื่อคุณประคองจิต ประคองใจของคุณให้ได้แบบนี้ คุณดึงดูดเงินแบบง่ายๆ สบายๆ แน่นอนค่ะ